ศรีสุวรรณร้องเรียนแอ๊ดคาราบาวปมงานคอนเสิร์ต นายศรีสุวรรณจรรยาไม่ขอทนแอ๊ดคาราบาว จากกรณีเรื่องราวระหว่างแอ๊ดคาราบาวและผู้ว่าสุพรรณที่มีการพูดถึงกันอย่างมากมายนั้น ล่าสุดนายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคม องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุกฎกระทรวงกำหนดสาขาคุณสมบัติ หลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือก และประโยชน์ตอบแทนของศิลปินแห่งชาติ ฉบับที่ 3 พ.ศ. 2563 โดยให้ถอดถอนศิลปินแห่งชาติ หากปรากฏว่าศิลปินแห่งชาติผู้นั้นมีความประพฤติไม่ดี เว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาท คณะกรรมการโดยมติด้วยคะแนนเสียงอย่างน้อย 2 ใน 3 ของจำนวนกรรมการทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ อาจยกเลิกการยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติได้ เมื่อได้ยกเลิกการยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ใดเป็นศิลปินแห่งชาติตามวรรค 2 ให้งดการจ่ายประโยชน์ตอบแทน ตั้งแต่วันที่คณะกรรมการมีมติ ให้ไว้ณวันที่ 18 พฤษภาคม 2563